ติดว่างั้น ติด ก่อไฟก่อน อะไรกลางวันนะ
ไปก่อตรงนู้น
เออฮะ
กันลม
กัน
ไปกันลม
เดี๋ยวก็พัดมาพัดไปเองแหละมั้งหรือยังไง ลมมันจะพัดไปทางไหนอะ ตรงนี้ละ โอ้โห เปิดตึบ
ชื่อไม่เป็นไร
โอ้โห นี่ที่หลบไง ไปหากินกันล่ะ กระแตกำลังเยอะ ติดแล้ว กระถินสดๆแกะชอบเลยเงี้ย ก็ต้อง ก่อไฟหน่อย ไล่เหลือบตอนเช้า เหลือบมันเยอะ ลงเดินกันได้ไหมเนี่ย มีน้ำอ่ะ ใจเย็นใจเย็นท้องแก่ไม่ต้องรีบ ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยเดิน ได้กินอยู่แล้วล่ะได้กินทุกตัว ได้กินทุกตัวอย่าไปไล่เขาโอ้ยโอ้ยเนี่ยออกลูกยังไม่ถึงเดือนเลยนะแม่เป็นสัตว์แล้ว ประมาณสัก2 อาทิตย์ แกะนี่ถ้ามันตัวสมบูรณ์ก็ ออกรองลูก20 วันครับเป็นสัตว์ทับต่อนะครับ